ลิงก์สินค้าที่ทดสอบทั้งหมดอยู่ใต้คลิปวิดีโอครับ ตอนนี้ก็จะมาตรวจสอบดูว่าหัวชาร์จนี้มันจะเป็นของแท้หรือของเทียม 25 วัตต์ PD adapter ไฟเข้า 100-240 โวลต์ ไฟออก 5 โวลต์ 3 แอมป์ และ 9 โวลต์ 2.77 แอมป์ PPS 3.3 โวลต์ ถึง 5.9 โวลต์ 3 แอมป์ และ 3.3 โวลต์ ถึง 11 โวลต์ 2.225 แอมป์ ผลิตจากประเทศจีนผ่านมาตรฐานมาในกล่องที่ยับยุยี่ น้ำหนัก 42 กรัม ถอดเทปใสออกก่อน Super Fast Charging ชื่อรุ่น ไฟเข้า 100-240 โวลต์ ไฟออก 5 โวลต์ 3 แอมป์ หรือ 9 โวลต์ 2.77 แอมป์ ไฟออกแบบ PPS 3.3 โวลต์ ถึง 5.9 โวลต์ 3 แอมป์ หรือ 3.3 โวลต์ ถึง 11 โวลต์ 2.25 แอมป์ ผลิตจากประเทศจีน มี Serial Number ด้วย พอร์ต USB-C US Plug คนขายบอกว่าเป็นของ Samsung แต่ที่ตัวมันไม่ได้เขียนว่า Samsung จะมาทดสอบดูว่าจะเป็นของแท้หรือของเทียม ลอง test ดูว่าชาร์จอะไรได้บ้าง สามารถชาร์จแบบ PD 3.0 ที่ขึ้นเขียวๆก็คือชาร์จได้ทั้งหมด ที่ 5 โวลต์สามารถชาร์จได้สูงสุดกี่แอมป์ 3 แอมป์ 3.1 แอมป์ 3.2 แอมป์ 3.3 แอมป์ 3.4 แอมป์ 3.5 แอมป์ 3.6 แอมป์ 3.7 แอมป์ 3.8 แอมป์ 3.9 แอมป์ 4 แอมป์ 4.1 แอมป์ 4.2 แอมป์ 4.3 แอมป์ 4.4 แอมป์ 4.5 แอมป์ 4.6 แอมป์ 4.7 แอมป์ 4.8 แอมป์ 4.9 แอมป์ 5 แอมป์ 5.1 แอมป์ 5.2 แอมป์ 5.3 แอมป์ 5.4 แอมป์ shutdown 5.3 แอมป์ทำงานได้สูงสุดที่ 3.8 โวลต์ 5.3 แอมป์ 20.4 วัตต์ ที่โหลดสูงสุด 5.3 แอมป์ ค่าไฟไม่เรียบสูงสุดอยู่ที่ 110 มิลลิโวลต์ ผมจะลดโหลดลงมาให้เหลือ 0 มิลลิแอมป์ ที่โหลด 0 มิลลิแอมป์ค่าไฟไม่เรียบสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 70 มิลลิโวลต์แสดงว่าหัวชาร์จนี้เป็นหัวชาร์จที่ค่าไฟเรียบอยู่ในเกณฑ์ดี ที่ 9 โวลต์ทำได้สูงสุดกี่แอมป์ 2.2 แอมป์ 2.3 แอมป์ 2.4 แอมป์ 2.5 แอมป์ 2.6 แอมป์ 2.7 แอมป์ 2.8 แอมป์ 2.9 แอมป์ 3 แอมป์ 3.1 แอมป์ 3.2 แอมป์ 3.3 แอมป์ 3.4 แอมป์ 3.5 แอมป์ 3.6 แอมป์ 3.7 แอมป์ 3.8 แอมป์ทำได้สูงสุดที่ 28 วัตต์ ที่ 12 โวลต์จะทำได้สูงสุดกี่วัตต์ 2.1 แอมป์ 2.2 แอมป์ 2.3 แอมป์ 2.4 แอมป์ 2.5 แอมป์ 2.6 แอมป์ 2.7 แอมป์ 2.8 แอมป์ 2.9 แอมป์ทำได้สูงสุด 28 วัตต์ จะไม่มีการ shutdown แต่จะใช้หลักการกระแสเพิ่ม โวลต์ลด วัตต์เท่าเดิม 20 โวลต์ทำไม่ได้ ลองชาร์จ Samsung M14 5G แบต 6 แอมป์ที่ 85% ไฟตอนนี้ 5 โวลต์ 0 แอมป์ 0 วัตต์ รอสักพัก 9.1 โวลต์ 1.5 แอมป์ 14.2 วัตต์ สักพักขึ้นมาที่ 6.5 โวลต์ 2.4 แอมป์ 16 วัตต์ ลองชาร์จ Redmi 9T แบต 6 แอมป์ที่ 62% ไฟจาก 5.1 โวลต์ ใช้เวลาประมาณ 30 วินาที ไฟขึ้นมาที่ 6.37 โวลต์ 2.6 แอมป์ 16 วัตต์ ผมจะทดสอบที่ 12 โวลต์ 2.1 แอมป์ 25 วัตต์ เป็นเวลา 3 ชั่วโมง ถ้าทนได้ก็น่าจะทนทานครับ อุณหภูมิห้องที่ทดสอบอยู่ที่ 25 องศาเซลเซียส ผ่านไป 4 ชั่วโมง ไม่น่าเชื่อว่าวัตต์จะเพิ่มขึ้นจาก 25.2 วัตต์ กลายเป็น 25.3 วัตต์ อุณหภูมิหัวชาร์จสูงสุดอยู่ที่ 87 องศาเซลเซียส Switching Chip 132 องศาเซลเซียส หม้อแปลง 109 องศาเซลเซียส Primary Smoothing Capacitor 87 องศาเซลเซียส Auxiliary Smoothing Capacitor 83 องศาเซลเซียส Synchronous Rectifier Chip 118 องศาเซลเซียส USB Charging Controller 88 องศาเซลเซียส Secondary Smoothing Capacitor 83 องศาเซลเซียส ตัวที่ 2 79 องศาเซลเซียส Opto 81 องศาเซลเซียส อุณหภูมิด้านหลังบอร์ดสูงสุดอยู่ที่ 150 องศาเซลเซียส ไฟบ้านรั่วออกมายังฝั่งผู้ใช้งานพร้อมดูดหรือยัง การวัดจะต้องวัดเป็นไฟ DC หรือไฟกระแสตรงเท่านั้น ถ้าไฟมากกว่า 10 โวลต์ก็เริ่มอันตราย แต่ถ้าไฟได้ประมาณ 100 โวลต์ก็แสดงว่าไฟบ้านได้ทะลุข้ามมายังฝั่งผู้ใช้งานพร้อมดูดแล้วครับ วัดไม่ขึ้น วัดไม่ขึ้น แบบนี้ก็ยังไม่ได้ทะลุออกมาครับ ลองถอดดูข้างในว่ามีอะไร มีซิลิโคน ข้างในก็ไม่มีอะไร ฝั่งนี้เป็นฝั่งไฟบ้านหรือฝั่ง primary ส่วนฝั่งนี้เป็นฝั่งผู้ใช้งานหรือฝั่ง secondary ไฟบ้านจะเข้ามาที่2ขั้วนี้ผ่าน R field จำกัดกระแส bridge ไดโอดก็จะแปลงกระแสสลับให้เป็นไฟตรง มาเก็บประจุไว้ที่ C กองไฟเรียบ primary Switching Chip ทำหน้าที่เป็น pulse width mod ควบคุมแรงดัน วงจร snubber ก็จะมีอยู่ 4 ตัวทำหน้าที่ลดไฟยอดแหลม 1R 2C 3R 4 ไดโอด C ตัวนี้ต่ออยู่ที่ขา 2 VCC C ตัวนี้ทำหน้าที่กรองความถี่สูงและกรองไฟเรียบให้ขา 3 Feedback โดยการควบคุมจากขา C ของ Opto ขา 4 ไม่ได้ใช้งาน ขา 5 6 7 8 ต่อกับหม้อแปลงขด Primary Opto ทำหน้าที่เชื่อมโยงทางแสงระหว่างฝั่ง Secondary และฝั่ง Primary CY1 ตัวนี้เป็นแบบไม่ปลอดภัยต่ออยู่ระหว่างฝั่งผู้ใช้งานและฝั่งไฟบ้าน หม้อแปลงตัวนี้เป็นแบบไม่ปลอดภัย ไฟจะรั่วออกมาดูดคนได้ทั้งหมด 4 ทางก็คือ 1 C ตำแหน่ง CY1 2 หม้อแปลง 3 Opto 4 ช่องว่างระหว่างฝั่งไฟบ้านและฝั่งผู้ใช้งาน ต่อไปฝั่ง Secondary Synchronous Rectifier Chip ก็จะแปลงความถี่จากขด Secondary ให้เป็นแรงดันไฟบวก มาเก็บประจุไว้ที่ C กองไฟเรียบ Secondary C กองไฟเรียบ Secondary ก็จะมี 2 ตัวต่อขนานกัน โดยมี R load หรือ R discharge ให้ที่ C กองไฟเรียบ Secondary 2 ตัวนี้ R และ C 2 ตัวนี้ต่ออนุกรมกัน ปลาย R ต่อเข้าขา 1 2 3 ปลาย C ต่อเข้าขา 5 6 7 8 ทำหน้าที่เป็นวงจร snubber C ตัวนี้กรองไฟเรียบและกรองความถี่สูงให้ขา 4 VCC R ตัวนี้ทำหน้าที่จำกัดกระแสให้ขาแอนโนดของ opto ปลาย R ด้านนี้ต่อเข้าที่ขา 2 Opto เพื่อสื่อสาร ถ้า Opto เปล่งแสง ขา 3 Feedback ก็จะเป็น ground หรือไม่มีไฟ ถ้า Opto หยุดเปล่งแสง ขา 3 Feedback ก็จะกลายเป็นไฟ ไฟก็เท่ากับ 1 ไม่มีไฟก็เท่ากับ 0 เพื่อเป็นรหัสบอก Switching Chip ว่ามือถือที่มาชาร์จด้วยต้องการแรงดันไฟเท่าไหร่ ก็จะทำการปรับ Duty Cycle โดยผ่านหม้อแปลง ตัวนี้เป็น USB Charging Controller ขา 1 VCC ขา 2 Opto ขา 3 Ground ขา 4 Data บวก ขา 5 Data ลบ ขา 6 CC2 ขา 7 CC1 ขา 8 ไม่ได้ใช้งาน USB Port C ส่วนด้านหลังก็ไม่มีอะไร ถอดหม้อแปลงออกมาดู ใต้หม้อแปลงก็ไม่ได้เขียนอะไรไว้ ฝั่งไฟบ้านก็จะมีอยู่ 1 ขดก็คือขด Primary ส่วนฝั่งผู้ใช้งานก็จะมี 1 ขดก็คือขด Secondary เขียนว่า UT10 1 รอบ 2 รอบ ตรงกลางสังเกตดูจะมีร่องเล็กน้อย 1 2 รอบ สังเกตตรงนี้มันจะมุดเข้าไปด้านในผ้าเทป แบบนี้ก็อาจมีโอกาสที่ไฟบ้านจะทะลุข้ามมายังฝั่งผู้ใช้งานได้ครับ ขดผู้ใช้งานเกือบแตะโดนขดไฟบ้าน สังเกตว่าห่างกันนิดเดียวตรงนี้
ไฟบ้านไฟบ้าน
ขดไฟบ้านจะมี1ขด จุดนี้จะเป็นที่พักสาย 1 2 3 17 18 19 ขด primary ครึ่งแรก 19 รอบ 1 2 รอบ สังเกตขดไฟบ้าน จุดนี้สายเส้นเล็กๆน่าจะแตะหรือเกือบแตะ ถูกขดผู้ใช้งาน เส้นใหญ่ ที่จุดนี้ ขดผู้ใช้งานจะต่อ2เส้นขนานกันและเป็นเส้นใหญ่ 1 2 3 4 5 6 7 7 รอบ ยังมีอีก1เส้น 1 2 3 4 5 6 7 รอบ กด secondary 7 รอบทั้ง2เส้น 1 2 รอบ 1 2 3 6 2 6 3 6 4 ขด primary ครึ่งหลัง64 รอบ ขด primary 0.22 มิล ขด secondary มี2เส้นต่อขนานกัน เส้นละ 0.47 มิล
Bridge Diode Switching Chip C2 ค่า 1 นาโนฟารัด Primary Smoothing Capacitor ค่า 22 ไมโครฟารัด 400 โวลต์ ทนความร้อนสูงสุดที่ 105 องศาเซลเซียส วงจร snubber ก็จะมีอยู่ 4 ตัว 1. C ค่า 2.2 นาโนฟารัด 2. R ค่า 100K 3. R ค่า 82 โอห์ม 4. ไดโอดเบอร์ A7 CY1 ตัวนี้เป็น CY1 แบบไม่ปลอดภัย ค่า 4.7 นาโนฟารัด 2 กิโลโวลต์ Opto C กองไฟเรียบ 10 ไมโครฟารัด 50 โวลต์ ทนความร้อนสูงสุดที่ 105 องศาเซลเซียส Synchronous Rectifier Chip CX ค่า 1 นาโนฟารัด C3 ค่า 1 ไมโครฟารัด RX ค่า 10 โอห์ม USB Charging Controller R ค่า 1K R ค่า 1.2K Secondary Smoothing Capacitor ตัวที่ 1 ค่า 470 ไมโครฟารัด 16 โวลต์ ตัวที่ 2 ค่า 220 ไมโครฟารัด 16 โวลต์ พอร์ต USB-C ด้านบน พอร์ต USB-C ด้านล่าง บอร์ดด้านหน้า บอร์ดด้านหลัง
สรุปข้อดีของหัวชาร์จตัวนี้ก็คือ 1. สามารถทำตามที่ระบุไว้ได้ 2. ค่าไฟเรียบอยู่ในเกณฑ์ดี 3. หัวชาร์จนี้น่าจะมีความทนทานพอสมควร ข้อเสียคือ 1. ใช้หม้อแปลงแบบไม่ปลอดภัย และการพันมองดูแล้วน่าจะแตะติดกันด้วย 2. C ตำแหน่ง CY1 ใช้ C แบบไม่ปลอดภัย 3. ความร้อนที่ Switching Chip สูงมากถึง 130 องศาเซลเซียส
คำเตือนการเล่นโทรศัพท์ขณะนอน อาจเกิดอันตรายถึงชีวิต ดังนั้นควรทำเบรกเกอร์กันดูด เมื่อเกิดไฟรั่ว เบรกเกอร์กันดูดก็จะตัดไฟ 2 เส้นทำให้ปลอดภัยครับ ส่วนวิธีการทำผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ความคิดเห็นด้านใต้วิดีโอครับ